โมพุทธายะวิราทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทัสสาวิระอิทิโยพุทธสมานีมามาพุทธสัสสะมโหสัมปชิชามิเปเมปะปาหังฤสัมปชิชามินาสังสีโมภมาจมาเทวสัพพิยคาปะเรนติภมาจมาเทวาเกระปะ มหาปุญโญมหาราภพวันตุเมมหาปุญโญมหาราภพวันตุเมมิเตปาหุหันติพุทธมะอะนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระสีวิระทัสสาวิระอิทิโยพุทธสมานีมามาพุทธสัสสะมโหสัมปชิชามิเปเมปะปาหังฤ โอมสรีมหารัศมีนะมะ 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 โอมมหารัศมียะวิคัมวิคะมะเห วินยุวินุปัตถินยะทิมาหิตันโนรัศมีปะโชระยา โอมมหารัศมียวิคัม นะยะวิมะเห วินุปัตถินยะทีมหิ ตันโน รัศมีประโชระยา โอมมหารัศมียะวิมะเห วินุปัตถินยะทีมหิตันโนรัศมีปโชระยา อิติปิโสภควายะมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายะขันพันธะพันธตาภัททุรริโตเวสสะพุสสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ราชานังปิยังมะมะอิตินังปิยังมะมะปุริสานังปิยังมะมะ อิมะนังปิยังมะมะอิตินังปิยังมะมะ อิทังเอตังภิกขเวอะนะวะ กะตัง ตะวะ โลโร อนุเป เมนะ ภะตาคะตังปรินิพพายันติ พุทธสังพุทธสังมิสังสิโมนาธัมมสังมิโมนาสังสิสังสังฆสังมิสิโมนาสังพุทธังพะหูชนานังเอหิจิตตังเอหิมนุสานังเอหิตาพังเอหิเมตังชมพูทิเปอิทธิโยปุริโสจิตตังพันธังเอหินชาริสิทธิ ราภาปสันนจิตตาสัทธาโหตุปิยังมะมะเพชนาภราพะหูชนาสัพเพทิสาสมาคตาเอหิปูชาปิภาระโภชนาอาคัจฉายะอาคัจฉาหิปิยังมะมะสมาคะมัง